รับไปค่อยๆวางช้าๆเลื่อนมาเลื่อนมาหน้าหน่อย เลื่อนมาหน้าหน่อย พอดีเสมอแล้ว
พอดีตกมุมพอดี
ปูนขาวโรยรอบเลยปูนขาวโรยรอบเลย
ต้องครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข สัพเพสัตตามรติจามริงสุจามริสเลตเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังเสโย
พฤกษพักกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี